ทำยังไงเอา มาเลย อันนี้อันนี้ ไหนไหนทำไงอ่ะจ้า อาจารย์ตั้งแต่ตื่นขึ้นยังไม่ให้กิน เสียงจ่าเอานมเปียงพี่น้องเอ้ย จ่าเอานมเปียงคุณ โอ้ยเอายุงติแมงวันติ อืม แมงวันแมงวันแมงวัน จ้า แม่คนใดเห็นฝาน้ำขาดเนาะเลยนะ คนใดทำขาดเนาะเลยเนาะ จ้า กินนมว่าให้กินตะตื่นขึ้น ให้กินข้าวก่อน น้องเพชรนอนตั้งหกโมงแลง น้องเพชรตื่นก่อนมาปลุกเอี้ย ลุกน้ำกันมานี่ นั่น ลุกพร้อมกันแต่ว่า น้องพลอยก็เลยเป็นง้อแง้ไหม เวลาเขาลุกขึ้นมาเขาก็มามาบ่ายกันเอิ้นกันเขาก็ได้ลุกน้ำกันคือเรา โหเหมือนก่อนพวกเจ้าเพิ่งกินนมพร้อมกันนี่เจ็ดอ่อนทอกันเด่น นั่น เสื้อสีฟ้าฟ้านั่น น้องเพชรนั่นหมดเรียบร้อยแล้วนั่น <laughs> อิ่มบ่บูจะว่ากินเขาก็กินหลายก็อายเนี่ยเออเอ้าอิ่มไหมอะลูก อิ่มไหมคะ อิ่มไหมคะ โอ้ เอาอีกไหมคะ อาร์ตอาร์ตหมอได้ยินเสียงรถอาร์ตพะนะ โอ้ยไม่ใช่อาร์ตลูกใครไม่รู้ อาร์ต เดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาให้อย่าแย่งอย่าแย่งเด้อเดี๋ยวยายเอาให้เด้อยายเอามาให้อีกนะ มันกินประมาณอีกสามอ่อนนี่แหละ โอเค อย่าแย่งพี่นะนอนอยู่เฉยๆเด้อ จ้า อ่ะ จ้าก่อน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 จ้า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  อ่ะ อุ้ย อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วยายเก็บไหม เก็บให้ยายเก็บนะคะ ให้ยายเก็บนะคะ อ๋อ ยายเก็บก่อนเนาะ ยายเก็บไว้นี่นะ โอ้ยเหยียบหัวกันเออเออเอาเก็บอันนี้ก็เก็บอ๋อนี่ไม่หมดเลยใช่ไหมคะ กินแค่นี้นะ เออยายเก็บนะ อ๋อ อ๋อยายเก็บนะคะ ยายเก็บตรงนี้นะคะ เอา เอา งอแงไปเปล่า เออ เฮ้ยเฮ็ดเก่งจังเลย
ป๊าป๊า
อืมป๊าป๊า อืมป๊าป๊า ป๊า ป๊าป๊า
ตอบไปแล้ว
ฮะ
ตอบถือก็บอกตอบแมนคนนึงคือเขาเลย
เออ
อันนี้เขาเดินหน้า มันข่อยหลงกดแต่ยังต้องมาเก่า เขาก็กดหนีใช่แล้วเนาะ
อันนี้คือเรียบร้อยหรือยัง
บัว
อ๋อโอเค
ผมก็ ก่อแรกแม่งจะได้ไปใส่กดนั้นไปกันวะ
แมนแมน
เออ มันดีกว่าเก่ายังเสีย ทุกอย่างมันไปขอหัวขออื่นหัวขออื่นไป
จะตอบได้เจ้าคนนึงอยู่นี่สิ
ว่าก็ตอบว่าสามเหมือนไหม อันนี้ก็ได้ตอบข้อหนึ่งมึง